วันหยุดนี้มีเมนูเลี้ยงฉลองกันหรือยังเอ่ย ถ้ายังไม่มีนี่เลยจ้ะ ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรน้ำจิ้มสองใจสูตรลับของเจ๊หมู ที่เสิร์ฟหลากหลายลูกชิ้นให้ได้เลือกกันเลย ราดน้ำจิ้มรสเปรี้ยวเผ็ดผสมกัน พอนำมาผสมกันแล้วเดียนบอกเลยว่าเด็ดมากจริงๆ ราดบนลูกชิ้นเสียบไม้นึ่งสมุนไพรหอมๆ ถาดนี้กินกันได้ยกงานเลยนะ ไม่รอช้าเราไปจดสูตรแล้วเริ่มกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกทำน้ำจิ้มสูตรมะขาม ใส่น้ำมะขามเปียกลงในหม้อ ตามด้วยน้ำตาล น้ำปลา น้ำกระเทียมดอง เกลือ คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เปิดไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวน้ำจิ้มของเราจะไหม้นั่นเอง เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วใส่พริกป่น คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน จากนั้นปิดไฟโรยผักชีลงไปจ้ะ เรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อน มาต่อที่น้ำจิ้มสูตรซีฟู้ดแซ่บ ใส่กระเทียมลงในครก ตามด้วยรากผักชี พริกจินดาแดงเขียว พริกขี้หนู เกลือ โขลกส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่น้ำตาลทราย น้ำปลา มะนาว คนส่วนผสมเบาๆให้เข้ากันนะจ๊ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเรานำไปผสมกันได้เลย มาจ้าเทน้ำจิ้มมะขามลงในถ้วยผสมก่อน จากนั้นเทน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บลงไป คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากัน เมื่อละลายเข้ากันดีก็เรียบร้อยน้ำจิ้มสองใจสูตรเจ๊หมูนำไปพักไว้ก่อน ขั้นตอนการนึ่งลูกชิ้น ใส่ใบโหระพาตะไคร้ใบมะกรูดไว้ในหม้อ จากนั้นค่อยๆเรียงลูกชิ้นและไส้กรอกตามชอบลงไปให้สวยงาม วางใบขึ้นช่ายไว้ตรงกลาง จากนั้นปิดฝานึ่งทิ้งไว้จนลูกชิ้นสุกดีเลยนะจ๊ะ เมื่อได้ที่แล้วเราไปจัดเสิร์ฟเซตลูกชิ้นบ้านงานกันเลยเด้อพร้อมจอยจ้าเมนูลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรน้ำจิ้มสองใจ เสิร์ฟในถาดปังๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่ยังไม่รู้ว่าปีใหม่จะทำอะไรกิน กดแชร์สูตรนี้ไว้ได้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าถูกใจกันทั้งงานอย่างแน่นอน ทำตามเดียนได้เลยนะ ก่อนจากกันไปเจ๊หมูมีสินค้าแล้วนะก๋วยจั๊บยวนหมูหิวสามห่อหนึ่งร้อยบาท ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยจ้า